ราศีเมษประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ คุณที่เกิดในราศีเมษเนี่ยถือว่าเกิดราศีเดียวกับดวงเมืองประเทศไทย ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่หนึ่งทรงวางพระชะตาเมืองไว้ที่ลัคนาราศีเมษ คนเกิดราศีเมษจึงเหมือนเกิดราศีเดียวกับดวงประเทศไทย ประเทศไทยยังมีปัญหา ชีวิตของคุณย่อมมีปัญหา แต่ไม่ต้องกลัวครับ มีทางแก้ไขครับ คุณที่เกิดในราศีเมษที่อยู่ในวัยศึกษาเราเรียน ในจังหวะนี้นั้น ขอให้มีความตั้งใจมุ่งมั่น ใฝ่เรียนรู้ในช่วง มกราถึง ยี่สิบหก เมษาจะมีเกณฑ์สอบได้ประสบความสำเร็จฟันธงครับ แต่หลังจากนั้นแล้วต้องประคับประคองอดทน ขยันเป็นทวีคูณ จึงจะผ่านพ้นปัญหาหรืออุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับการเรียนครับ เรื่องของการงาน ปีนี้การงานอยู่ในภาวะที่เริ่มต้นตั้งต้น เหมือนสร้างเมืองใหม่ เหมือนฟ้าใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเท ผมมั่นใจเหลือเกินว่า การต่อสู้การเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจ จากนี้ไปสองปีเหนื่อยลากเลือด แต่ความเหนื่อยตรงนี้จะเป็นฐานของชีวิตที่ทำให้คุณมีประสบการณ์ มีความสำเร็จเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนฟันธงครับ เรื่องการเงินมุมของการเงินในจังหวะนี้นั้นเห็นได้ชัดเจนว่ามีเรื่องของรายจ่ายการหมุนเงินตลอดทั้งปีครับ ช่วงต้นปีโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาครับ จะมีโชคลาภทางการเงิน พอหลังจากนั้น ไปปลายเมษามีรายจ่ายมากมีปัญหาเรื่องการเงินพฤษภาการเงินดี มิถุนาเสียเงินกรกฎาดี สิงหาเสียเงินสลับกันการเงินจะต้องหมุนเงินอย่างหนัก เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของคุณในปีนี้นั้น มีสภาพที่วูบไหวหรือหวั่นไหวตลอดทั้งปีครับ คือมีรายจ่าย แต่ขอให้กำลังใจว่าจะมีเงินให้ได้ใช้ให้ได้จ่ายทั้งปี เรื่องความรักครับ ถ้าเกิดปีนี้คุณเอาเวลาของชีวิตไปทุ่มเทกับการงาน การหาเงิน การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต เรื่องการงาน การเรียนจะดีกว่า ความรักพักใจไว้ที่รักสักครู่ นะครับ ถ้าปีนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณคนที่คุณคบอยู่ไม่ใช่คู่แท้ มันก็จะเลิกกัน ถ้าใช่คู่แท้มันก็ต้องอดทนประคับประคองกันไป เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับ ใครเป็นโสดอยู่ก็โชคดีไป เพราะไม่มีเรื่องปวดหัว เรื่องต้องแก้ไข เรื่องจะต้องแก้ตัวนะครับ ส่วนในเรื่องราวของความรักคู่คุณนั้นเป็นคนมีเสน่ห์หน้าตาดีมาก ทำกับข้าวเก่งมาก ใช่หรือยัง เจอคนนั้นหรือยัง ถ้าไม่ใช่ รอต่อไป โรคภัยไข้เจ็บสำหรับคุณที่เกิดในราศีเมษปีนี้ต้องระวังนี้ครับดาวเสาร์เป็นอริกับดวงชะตา ดาวพฤหัสบดีกำลังจะเป็นวินาศแปลว่าคุณเนี่ยไม่ใกล้มดใกล้หมอทำงานจนลืมเวลาที่จะไปหาหมอหรือดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารไม่ไม่เป็นเวลา ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับช่องท้องลำไส้ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกรดไหลย้อนครับ แต่โรคร้ายๆอุบัติเหตุใหญ่ๆเนี่ยไม่ปรากฏแล้วครับ เคล็ดลับประจำปีที่ต้องรู้นะครับ เพื่อเป็นมงคล ท่านที่เกิดในราศีเมษปีนี้นะครับ ควรหาโอกาสในช่วงปีใหม่นี้ไปกราบสักการะสถานที่อันเป็นมงคล อันเกี่ยวข้องกับประเทศไทย เพราะดวงคุณเป็นดวงราศีเดียวกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งคู่เมืองอันเป็นมงคลคือพระแก้วมรกต ไปกราบสักการะพระแก้วมรกต หลังจากนั้นเดินข้ามฟากมาสักการะผูกผ้าแพรสามสีที่ศาลพระหลักเมืองจะได้มีหลักชัยตั้งหลักในชีวิตได้ หลังจากนั้นไปขึ้นภูเขาทองวัดสะเกตครับเพราะว่าวัดสะเกตเดิมชื่อวัดสะแกล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่หนึ่งก่อนปราบดาภิเษกทำพิธีมูรธาภิเษกเสกน้ำที่วัดสะแกเมื่อปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมวงศ์แห่งราชวงศ์จักรีนี่แหละครับน้ำสงหรือน้ำสะอันเป็นมงคลแปลว่าใครเกิดราศีเมษเจริญรอยตามนะเบื้องพระยุคลบาทโดยการไหว้พระแก้วมรกตสักการะศาลพระหลักเมืองสักการะพระบรมสารีริกธาตุยอดภูเขาทองวัดสะเกตชีวิตจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ความเป็นมงคล อัปมงคลอุปสรรคทั้งหลายจะมาลายไปจะเหลือแต่ความยิ่งใหญ่และเจริญก้าวหน้าสำเร็จสมปรารถนาทำอย่างนี้แล้วจะเป็นปีแห่งมงคลของคุณอีกปีหนึ่งฟันธงครับ
ดูเป็นไงดูเป็นไงชื่นใจไหม
ก็คือเราเราเป็นคนทำงานอยู่แล้วครับพี่
เออ
ใช่ไหมถ้าเราไม่ทำงานเราก็เงินก็ไม่เดินมันก็ควบคู่กันไปอยู่แล้ว
ต้อง จานบอกต้องเสียเงินนี่เดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนเลยนะ
ไม่จริงอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เสียทุกเดือนอยู่แล้วก็จะเสียเว้นเดือน
เฮ้ยเสียอะไร
ก็ค่ารถค่าบ้านไปเว้นเดือนเขาได้ยึดเอาสิ บอจ่ายทุกเดือนทุกเดือน
หมายถึงว่าอาจจะเสียเงินก้อนใหญ่ไปหมดว่าเงินที่เราอาจจะต้องไปซ่อมบ้านใหญ่ทีนึง
ไอของที่ไม่ควรเสียก็ต้องเสีย
โอ๊ย ไม่ต้องบ้านหมดแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าผ่อนหมดแล้ว
ปวกกินหมดแล้ว ไม่ต้องแล้ว
เรื่องความรักนี่ยังไงอ่ะมีมีเหตุไหม
ก็ไปเรื่อยๆครับชีวิต
ไม่มีอะไรนะฮะ
ครับไม่มีอะไร
ตามหารักแท้ไปเรื่อยๆ
พระธรรมชาติ
กี่คนกี่คนประมาณสักกี่คน
ครับผม
สิบกว่ามั้งในโทรศัพท์
อะไรนะ
สิบกว่า
สิบกว่าแล้ว
แหละ
เอ้า แล้วเจี๊ยบเห็นทำไมเจี๊ยบไม่ห้ามอ่ะ
ห้ามยังไงผมมีตั้งแปดคนจอยบ้า บ้าไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะต้องบอกว่าปีหน้านะคะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของชาวราศีเมษนะคะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ลักษณ์เน้นนั่นก็คือเรื่องของการไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
ครับพระแก้วมรกต นะครับศาลหลักเมืองแล้วก็ภูเขาทองนะครับอาจารย์ลักษณ์ฝากมาให้ครับเหรียญพยัญนารายณ์ทรงครุฑนะครับชนะอุปสรรคทั้งปวงแล้วก็จะได้มีโชคลาภนารายณ์ทรงครุฑเนี่ยนะครับ
นี่ ใช่แล้ว
ครับผม
เป็นภาพเดียวกันกับที่วัดหน้าพระเมรุพระนครศรีอยุธยา
เหรอ
เป็นวัดเดียวที่ไม่ได้เผาทำลายในครั้งนั้น
อ่ะราศีเมษผ่านไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ราศีเมษ
เรียบร้อย